นี่แหละจนได้มาอยู่นี่แหละ สบายสบาย ขอบคุณจ้า วันนี้อากาศครึ้มๆสงสัยเดี๋ยวจะตกอีกมั้ง เดี๋ยวคงจะตกอีก ต้นสาเก ต้นสาเกค่ะ ต้นสาเก ส่วนข้างบนก็จะเป็นต้น ใบแดงๆก็คือต้น ใบไม้สีทอง ครึ้มๆค่ะสงสัยฝนสิตกอีก ฝนจะตกอีกแน่นอน ฝนตกแท้ฝนตกแท้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจิตล้านดวงใจ ขอบคุณ ทั้งจิตทั้งทั้งที่ แสดงตนและไม่แสดงตนนะคะ สองหรือสามวันน่าจะล้นหมดเหลือแต่ซากของที่ถูกน้ำท่วม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ใช่จากคุณน่านเหนื่อยจริงๆ เจอน้ำท่วมนี่ เหนื่อยตรง ทำความสะอาดใช่ไหมคะ ขนของ แล้วก็ทำความสะอาดเนาะ เหนื่อย ยายการก็ที่วันนี้ประจวบคีรีขันธ์ก็ตกตอนบ่าย ก็สิตกแห้งเนาะยายการเนาะทั้งนั้นเนาะ ทั้งประจวบ บ้านยายการก็อยู่ใกล้ๆ อยู่บางสะพาน ขอบคุณจ้า ขอบคุณกำลังใจนะคะ ตกบ่แห้งเนาะ บ้านประดมนี่ตกแห้ง แต่ว่าตกข้าวเดียว ตก แห้งแต่ตกข้าวเดียว อ่ะ มาข้างนี้มุมนี้ มามุมนี้มามุมนี้ ขอบคุณคุณน่านนคร ขอบคุณพ่อบ้าน ขอบคุณยายการ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาทักทาย หากเอ่ยชื่อใครไม่ครบก็ขออภัยนะคะ มันชัดไหมยายการ ภาพมันชัดไหมเนี่ย นึกถึงตอนที่น้ำท่วมปีห้าสี่ ตรงที่ยายการอยู่ตู้เสื้อผ้าเตียงนอน เอาไม่ได้สักอย่างโอ้น้ำน้ำมันล้นฝั่งมาเหรอยายการ น้ำมันล้นแต่ฝั่งมาทั้งบ้านยายการบ่มองหันบ่มองอยู่เดียวนี่บ่ โอ้ มันแสดงว่ามันมากระทันหันเนาะ ถ้าอยู่ปีนั้นปีห้าสี่นะเขาว่าน้ำท่วมภาคใต้ ชัดจ้าขอบคุณค่ะ น้ำท่วมภาคใต้ทางไปชุมพรอะไรเนี่ย ถนนขาดก็มีได้บ่แม่นปีนั่นบ่เนาะปีเอ่อ ปีมีปีหนึ่งประดม ไปท่องเที่ยวกับหน่วยงานเขาพาไปเที่ยวภาคใต้ ฝนตกถนนขาด ได้ไปทางไม่ทางอ้อม เสียเวลาอ่างเก็บน้ำแตกอืม ส่วนมากจะมีอ่างเก็บน้ำแตก น้ำป่าไหลหลากนี่แหละเนาะ โอ้ได้สิบห้านาทีแล้วจ้า ขอบคุณมากนักนะคะขอบคุณ พ่อบ้านขอบคุณยายการขอบคุณ คุณน่านนครนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหกท่าน ที่อยู่ใน Ban Phayungwong เดี๋ยวนี้นะคะขอบคุณทุกท่าน หากเอ่ยชื่อใครไม่ครบก็ขออภัยนะคะ ประดมขออนุญาตลงค่ะพบกันในไลฟ์ต่อไปนะคะโชคดีมีชัยสุขภาพ